ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
พระเจ้าพระบิดา ลูกขอบคุณที่ทรงสอนถึงหนทางที่จะเดินไปในแต่ละวัน ผ่านพระคัมภีร์ที่เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต จงวางใจพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น ลูกขอบคุณสำหรับการทรงนำของพระองค์ ลูกขอบคุณในแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ลูกเชื่อและมั่นใจในคำสัญญาของพระองค์ ลูกจะไม่กลัวเมื่อต้องเผชิญกับปัญหา ลูกจะขอไว้วางใจเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน และเมื่อพระองค์เรียกให้ลูกทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ต้องออกจากจุดเดิมที่เคยอยู่ ลูกเชื่อและมั่นใจว่าเมื่อพระองค์นำลูกออกเดินทางไปยังที่ใด พระองค์จะทรงจัดเตรียมสิ่งดี สิ่งจำเป็นรอคอยให้แก่ลูกอย่างพร้อมแล้วที่ปลายทางอย่างแน่นอน ลูกขอบคุณสำหรับการทรงนำของพระองค์ที่ได้วางไว้ในชีวิตของลูกอย่างครบบริบูรณ์ ลูกอธิษฐานด้วยความไว้วางใจในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง